หมู่บ้านสวนแล้วก็จะไปตรงนี้แล้วก็เอาไปกิน
โอ้ลาบูบูถูกลักพาตัวไป ตินติน ตินตินจะไปช่วยลาบูบูไหม
เดี๋ยวเราจะไปช่วยลาบูบูกันนะบนที่เรามีนกยิงต่อไปเลย
ต้องฝ่าดงไดโนเสาร์ไปด้วยใช่ไหม ไปกัน
ไปกันแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พอแล้วครับ
ลุยนี่ไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมยิงเลยทางนู้นทางนู้นทางนู้นโอ้
จำเร็จไปหนึ่งตัวแล้วครับ
โอ้ไดโนเสาร์อยู่นู้นยิงเลย นู่นทางโน้นทางโน้น นู่นทางโน้นเออ เอายิง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ยิงเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปยิงเลย เออ นี่มันอยู่ทางนู้นไงมันอยู่ทางนู้น ยิงเลยนู่นนู่นยิง โอ้
มาตัวมา
เอาเร็วเร็วยิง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 
เขาหนีไปแล้วจัดการไปแล้วหนึ่งตัว
ลุยกันเลยไหมลุยกันต่อเลยไหม ลุยกันรอเลยไหม
ครับ
แล้วยิงครับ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 โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยิงเลย โอ้ โอ้มันเสร็จแล้วแล้ว มอนสเตอร์ตัวร้ายมาแล้วเอาเร็วจัดการเลย ยิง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 
จริงๆจัดการมอนสเตอร์ตัวร้าย
ปุ้ง โอ้ตินตินลาบูบูอยู่ตรงนี้เองเนี่ย โอ้แต่ มอนสเตอร์ตัวร้ายสุดอยู่ตรงนี้ตินตินตัดจัดการมันเลยครับ จัดการเลยครับ ยิงมันเลยยิงมันเลยช่วยลาบูบูให้ได้เร็ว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 โอ้มันตายยากมากตัวนี้ โอ้ โอ้ในในที่สุดแล้วก็ปราบมอนสเตอร์ตัวร้ายได้แล้วใช่ไหมครับ ตินตินก็เข้าไปช่วยเหลือดาวบูบูได้แล้วเย้ bye โอ้ เย้สำเร็จภารกิจแล้วครับ
ครับ
ครับครับบูได้แล้วสัตว์ประหลาดวิ่งตามมาหนีแล้วพาลาบูบูหนีแล้วพาลาบูบูหนีแล้วโอ้ จบภารกิจแล้วครับ
จบภารกิจแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่กันหน้านะครับบ๊ายบาย